ของดีต้องรีวิวนะครับ ขอบคุณผู้เอื้ออำนวยให้เราได้รับประทานสิ่งนี้ อร่อยมาก วิธีทำนะครับ เอาขวดน้ำสักขวดหนึ่งนะ ไม่ต้องใหญ่หรอกกะว่าพอจะกินได้ละแล้วก็ใส่น้ำไม่ต้องเยอะ ประมาณครึ่งขวดค่อนขวดก็ได้ เอาว่ามันมีเนื้อที่นะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซนะ แล้วกะว่ามันจะเป็นน้ำแข็งประมาณนึงอะ่ะ แล้วก็เอาไอ้เนี่ยเทนะ ตัดเป็นอย่างเงี้ย ผมไม่รู้นะ ผมตัดให้มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆเทกรอกเข้าไปในขวดนะเขย่าครับเขย่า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  shake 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 อร่อยมาก มันละลายน้ำเย็นได้ นี่ ตอนนี้เป็นเซลล์ด้วยนะ ในเซเว่น60กว่าบาท60นิดๆ62บาทมั้งนั่นแหละ อร่อยมากครับ รีวิวรีวิว เชิญชวนเชิญชวน ผมว่ามันเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก ไม่โฟกัสเลยกล้อง เออนั่นแหละ เห็นไหมเนี่ย เออ ขอบคุณมากครับที่เอื้ออำนวยให้เราได้กินสิ่งนี้นะ ผมไม่เคยได้กินนานละ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อำนวยให้เราได้มีชีวิตอยู่ แล้วก็ได้รับประทานสิ่งนี้ครับ อร่อยมากครับ